จาก 200,000 บาทเหลือเพียงแค่หลักหมื่นบาทต่อนาที คือค่าโฆษณาอันเป็นรายได้หลักในรายการครัวคุณต๋อย รายการอาหารช่วงบ่าย ที่เป็นภาพสะท้อนค่อนข้างชัดเจนนะครับในวันที่ธุรกิจทีวีไม่เฟื่องฟูอย่างอดีต ซึ่งเคยขายโฆษณาสูงที่สุดถึง 300,000 บาทต่อนาทีก็มี และเต็มยาวไปตลอดปี หากแต่น่าสนใจนะครับว่าพิธีกรรุ่นใหญ่และเจ้าของบริษัทผู้ผลิตอย่างไตรภพลิมปพัทธ์ยืนยันว่ารายการอาหารทางทีวีที่ออกอากาศ 5 วันและเป็นขวัญใจแม่บ้านรายการนี้ไม่ได้รับผลกระทบมากนัก เมื่อประเมินจากการไม่ปลดคนหรือลดเงินเดือนพนักงานเลย หากแต่ลดเงินเดือนตัวเองในช่วงโควิด และได้ขอเจรจาเลื่อนจัดงานไปแทน ทั้งนี้ก็มองเห็นทิศทางพฤติกรรมผู้ชม และค่อยๆ ปรับตัวมาอย่างต่อเนื่องตลอด 6 ปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะนำรายการลง YouTube ลง Facebook เปิดแอปพลิเคชันครัวคุณต๋อยที่มียอดดาวน์โหลด 9 ล้านครั้ง และจัดอีเวนต์อาหาร คือสิ่งที่ต่อยอดในวันที่โฆษณาหดตัว
นี่คือการปรับตัวอย่างสำคัญที่สุดเลยถ้าอาศัยแต่ทีวีอย่างเดียว ไม่มี Facebook ไม่มีแอปพลิเคชัน ไม่มีเว็บไซต์ส่วนตัวไม่มีอะไร คุณจะอยู่ในโลกนี้ได้ไง มันคุณต้องปรับตัวคุณต้องมีทุกอย่างให้พร้อม แล้วพอพร้อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณไม่ออกไปข้างนอกบ้านได้ยังไง เราถึงได้มีเอ็กซ์โปไงฮะแรกสุดเรามีเอ็กซ์โปเพราะเรารู้แล้วว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวนะเว้ยน่ากลัว เราถึงได้มียกทัพไงฮะ แล้วตอนนี้เรากำลังมีครัวคุณต๋อยที่เป็น market แล้ว ครัวคุณต๋อย market จริง ๆ ที่เราเริ่มทำครั้งแรกของเราที่เราทำกันอยู่ที่เอเชียทิกไงฮะเป็นครัวคุณต๋อยเป็นครัวคุณต๋อย market เป็นอะไรที่เป็น market เราจะมีอีกหลาย ๆ ที่นะฮะแต่ตอนนี้มันเกิดโควิดขึ้นมา เอเชียทิกไม่มีคนเขาก็ปิดก่อน ก็คุยกันว่าปิดอะดีแล้ว เพราะถ้าเปิดไปไม่มีประโยชน์ ตอนนี้เดี๋ยวพอวันหน้าฟ้าใหม่ มันก็ต้องเริ่มใหม่ถูกไหมฮะ คราวนี้ market ของเราอ่ะ เปิดอีกเยอะเลยครับ อีกเยอะเลยครับ มันต้องทำครับ
ภาพความจริงจังในการทำงานสลับอารมณ์ขันลุกเล่น คำพูดเชื้อเชิญคน หรือการถามเจาะแบบเปิดอกที่ถนัด เป็นภาพที่คนทั้งประเทศจดจำได้ จากบทบาทพิธีกรแถวหน้ามาตลอด 30-40 ปี โลดแล่นบนหน้าจอทีวีทุกวันแทบไม่เคยขาด และเชื่อหรือไม่ครับว่าคุณไตรภพหรืออาต๋อยในวัย 66 แล้ววันนี้ กลับเปิดใจครับว่าแท้จริงตัวเขาเองนั้นไม่เคยมีแพชชั่นใดๆ ตัวจริงเป็นคนขี้เกียจซะด้วยซ้ำแต่หน้าที่คือสิ่งที่บอกให้ต้องทำ
ผมไม่เคยทำงานเพราะความสนุกเลย ผมไม่เคยสนุกกับการทำงาน แล้วก็ไม่เคยมีความรู้สึกว่าการทำงานเป็นชีวิตของผมหรืออะไรทั้งสิ้นไม่เคยเลย เพราะผมไม่อยากทำงานครับ ผมไม่เคยสนุกไม่เคยสนใจไม่อยากเลย ผมอยากจะว่างอยากจะอยู่เฉยๆไม่อยากจะทำอะไรเลย แต่ผมตั้งแต่เริ่มต้นทำงานมา ผมคิดมาตลอดเวลางานคือหน้าที่ ผมเป็นคนผมต้องมีหน้าที่เพราะฉะนั้นผมเลยไม่มีการ อ่อนลงเลยแม้แต่นิดเดียวไม่มีการเพิ่มขึ้นไม่มีอะไรทั้งสิ้นถ้าทำงานผมลุกได้ทันทีถ้าทำงานผมทิ้งทุกอย่างได้ทันทีเพราะงานคือหน้าที่เวลาผมตั้งไว้ในใจแบบนั้นผมก็ไม่ต้องมานั่ง motivate ตัวเองอยู่ตลอดเวลาผมไม่ต้องใช้ passion ในการทำงานผมไม่ต้องใช้ความชอบความตื่นเต้นความกระหายผมไม่ต้องใช้ผมใช้หน้าที่เพราะนั้นนิสัยผมเป็นอย่างนั้น
รายการอาหารอาจเป็นรายการสุดท้ายที่ทิ้งเอาไว้กับ Today Show รายการ Variety Talk ด้วยยังไม่เห็นฟอร์แมตรายการอื่นที่เข้าตา และขอเลือกจากประโยชน์คนดูเป็นที่ตั้งก่อน ซึ่งการได้แนะนำอาหารได้เป็นสื่อกลางช่วยแม่ค้าผู้ประกอบการได้เป็นที่รู้จัก หลายคนก็พลิกชีวิต ลืมตาอ้าปากทันทีที่ได้ออกรายการ ส่วนคนดูก็ได้มีความสุขจากการทานของอร่อย บทบาทที่เป็นสื่อกลางคืนให้กับสังคมตรงนี้ เลยมองว่าไม่ต่างจากการทำหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการอย่างฝันที่เป็นจริง ที่ช่วยคนด้อยโอกาส พร้อมกับยืนยันครับว่าต่อให้มีเงินก็ไม่สามารถมาซื้อโอกาสที่จะมาออกรายการได้ ถ้าคุณนั้นไม่ได้อร่อยจริงครับ
สลึงหนึ่งไม่เคยเก็บใคร เวลาเข้ามาออกรายการเราผมไม่ได้ว่าหยิ่งผยองจองหองมาจากไหนเลยเนี่ยนะฮะเพียงแต่ว่าในตอนแรกๆที่ทำงานคุณคงจะจำได้สมัยก่อนเศรษฐกิจมันดีมากๆเลยนะฮะเศรษฐกิจมันดีมากเราไม่จำเป็นต้องไปเอาตังค์ใครแล้วเข้ามารายการเรานี่เขายังได้เงินกลับไปด้วยนะฮะให้เงินกลับไปด้วยนอกจากนั้นแล้วไม่มีค่าถ่ายทำไม่มีค่าโน่นค่านี้ไม่มีทั้งสิ้น จนมาถึงเดี๋ยวนี้ซึ่งเศรษฐกิจมันเป็นอยู่อย่างนี้ทุกวันนี้ เราก็ยังยืนพื้นเดิมอยู่คือไม่เก็บเงินใครเลย ขออย่างเดียวให้คุณอร่อยและมีคุณภาพถ้าคุณอร่อยและมีคุณภาพเราไปทำให้ แต่ว่า คุณไม่ต้องเสียอะไรเลยไม่เสียจริงๆนะครับไม่เสียจริงๆไม่ได้เวลาคาคุยของจริงๆครับ
ครัวคุณต๋อยเอ็กซ์โปเลยกลายเป็นมหกรรมอาหารใหญ่ต้นๆของประเทศ ทุกร้านค้าขายดีทุกครั้ง จนต้องแตกอีเวนต์ย่อยในชื่อยกทัพแทบทุกเดือน นอกเหนือจากงานใหญ่ที่เอ็กซ์โปปีนี้นะครับเขาเจาะกลุ่มคนเมืองให้เดินทางสะดวกโดยจัดที่พารากอนฮอลล์มี 200 กว่าร้านที่มาร่วม และครึ่งหนึ่งเป็นร้านใหม่ที่มาออกงานครั้งแรก การันตีรสชาติด้วยชื่อของไตรภพในฐานะที่ต้องชิมเองทุกเมนู ซึ่งจะจัดจนถึงวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้าย ส่วนอนาคตบทบาทพิธีกรในวัยสวแล้ว ก็ตอบได้เพียงแค่ว่าจะทำจนกว่าไม่มีแรง วันหนึ่งแม้ตัวจะจากไปนะครับ แต่ก็ขอทิ้งชื่อครัวคุณต๋อยไว้ให้กับวงการ โดยไม่ได้มองใครว่าจะมารับช่วงต่อ เพราะอย่างทายาทลูกชายคนโตก็ได้เข้ามาช่วยเบื้องหลัง แต่ไม่ได้ตามรอยในฐานะคนหน้าจอ ขณะที่อีกงานก็จะเดินหน้าปั้นโปรเจกต์ Marketplace ให้เป็นพื้นที่ขายถาวร มีทั้งอาหารและสินค้าอื่น เป็นการช่วยชุมชนคนรากหญ้า ให้ของดีของอร่อยได้มีโอกาสเข้าถึงคนซื้อ พร้อมกับทิ้งท้ายนะครับว่า เป็นกำลังใจให้ใครก็ตามที่ไม่ว่าเจอวิกฤตแค่ไหน ก็ขอให้จริงใจ และซื่อสัตย์ต่อคนอื่น รวมทั้งตัวเอง นั่นคือการทำให้เต็มที่ เป็นคาถาที่ทำให้รอดและสำเร็จได้กับทุกเรื่อง ในแบบฉบับของผู้ชายที่ชื่อไตรภพ ลิมปพัทธ์
คือคุณต้องมีความจริงให้เขา มีความซื่อสัตย์ให้กับเขา ให้เขาเป็นคนเลือกเองที่จะ trust คุณหรือเปล่า เขาจะเชื่อคุณหรือเปล่า เราทำตรงนี้ ถ้าคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตามในโลกนี้ ในโลกนี้ไม่ว่าเวลาไหนก็ตาม มันควรมีเวลาไหนบ้างที่คุณทำไม่จริง มันควรมีเวลาไหนบ้างที่คุณทำมันเหยาะแหยะ มันควรมีเวลาไหนบ้างที่คุณทำมันอย่างเฮงซวย หรือทำแบบ ชุ่ยๆ ผมยังไม่เคยเห็นมันมีเวลาแบบนั้นเลย อย่าทำแบบนั้น แล้วถ้าคุณสร้างตัวเองได้ให้อยู่บนพื้นฐานแห่งความเข้าใจแห่งหน้าที่ในความเป็นคนของคุณ ถ้าคุณสร้างคุณได้อย่างนั้น ไม่ว่าเวลาไหนเกิดอะไรขึ้นในโลก ไม่ว่าโลกจะเป็นยังไง ไม่ว่าใครจะเป็นไง มันจะไม่มีวันแตกต่างเลยสำหรับคุณ เพราะคุณได้ทำหน้าที่ของคุณอย่างดีที่สุดแล้ว
รัตภูมิ นิลศิริ รายงาน